วันนี้นะครับน้าหนุ่มนะครับก็มีรอกดีๆหนึ่งตัวนะครับมาแนะนำนะครับก็คือรอก
นะครับ
Wolf Volcano นะครับเป็นรอก
ที่น้าหนุ่มนะครับ
ใช้ประจำนะครับเกือบทุกไม้นะครับใช้รอก Wolf Volcano นะครับรอกที่มีราคานะครับถูกมากนะครับได้มาตอนนั้นนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วระยะเวลาก็
เป็น นะครับ
5-6 เดือนแล้วนะครับรอกตัวนี้ใช้มาระยะเวลา
นะครับ
5-6 เดือนแล้วได้มาในราคา 400 กว่าบาทเท่านั้นนะครับรวมส่วนลดด้วยนะครับผมความเป็นเอกลักษณ์นะครับสีของรอกนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับเป็นของ
นะครับ 400 มี คือ
Wolf นะครับรอก Wolf Volcano นะครับนี่เลยนะครับรอก Wolf Volcano นะครับเด่นของมันนะครับคือมีเสียงปลาลากด้วยนะครับจุดเด่นของมันเห็นไหม
จุด ก็
มีเสียงปลาลากด้วยนะครับดีนะครับตรงกด
โคตร
free spool นะครับมีความแข็งแรงนะครับใช้มา 6 เดือนแล้วนะครับวัดปลาสบายๆนะครับก็สามารถไปดูนะครับได้ที่คลิปวิดีโอนะครับที่น้าหนุ่มโพสนะครับที่หน้าช่องของน้าหนุ่มได้เลยนะครับผมรอกสีแดงๆนะครับก็คือรอก Wolf Volcano นี่แหละครับราคาถูกมากนะครับราคาหลักร้อยเสียงปลาลากนะครับหายากมากนะครับว่าได้2
ผม มี เพราะ
spool นะครับคุ้มสุดๆนะครับรอกตัวนี้นะครับได้ตั้ง2 spool นะครับผม spool ลึกแล้วก็ spool ตื้นนะครับยากมากนะครับราคา
หาย
400 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับมา
ใช้
6 เดือนแล้วนะครับยังปกตินะครับรอกก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมหยอดแค่น้ำมันแล้วก็จระบีนะครับสุดนะครับได้ยินมาว่ารอกใกล้จะหมดแล้วนะครับในตะกร้ามีไม่เยอะแล้วนะครับจำนวนจำกัดแล้วนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่หัดเล่นนะครับหรือว่าเป็นสาวกนะครับรบงบน้อยนะครับก็แนะนำเลยนะครับสั่งได้ที่ตะกร้านะครับหรือว่ากดเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายได้เลยนะครับเดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับปรับระดับหน่วงได้ตั้ง
ล่า ครับ เป็น นัก กด
25 ระดับนะครับสุดยอดมากครับรอกตัวนี้เสียงปลาลากด้วยนะครับยอดมากเสียงปลาลากนะครับฟังกันดูนะครับ
มี
นี่เสียงปลาลากแถมได้2 spool นะครับ มีทั้ง spool ตื้นแล้วก็ spool ลึกนะครับ spool ตื้นยังอยู่ในถุงมันอยู่เลยนะครับเพราะว่าได้ใช้นะครับเขาบอกว่า
ไม่
spool ตื้นครับเอาไว้ใช้ตี skipping นะครับแต่ว่าน้าหนุ่มไม่ค่อยถนัดตี skipping นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับอีกหนึ่ง spool ก็คือ spool ลึกนะครับใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับรอกมีความสวยนะครับสีเป็นเอกลักษณ์นะครับแนะนำเลยนะครับรอกตัวนี้ราคาแค่
อีก แนะ ลา
400 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับน้องๆหนูๆนะครับราคาจับต้องได้นะครับผมฝากไปด้วยครับผม
ผม